ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
โอ้โห อ้าวกลับมาแล้วเหรอจ๊ะเมียจ๋า
ยังไม่กลับยังอยู่ตลาดอยู่เลย
นี่ไปตลาดเนี่ยแล้วผักที่สั่งให้ซื้อได้ครบไหมจ๊ะ
ครบสิจ๊ะ
ไหนดูซิมีผักอะไรบ้าง
นี่ไง ก็ที่ฝากซื้อไงนี่กะหล่ำเดือน
อะไรอ่ะ ฮ่าเขามีแต่กระหล่ำปี
ร้านนี้เขาดีเขาปลูกสดใหม่ทุกเดือน
อ๋อเหรอเอออะไรอีก
เอ อแล้วก็นี่มะเขือโย่ง
อ่าเขามีแต่มะเขือพวง
มะเขือพวงไม่ว่างเลยเอามะเขือโย่งมาก่อน
ตลกก็ตลกหาก็หานี่ดีจังเลยให้ไปตลาดไปได้ผักตลกมาเต็มไปหมดเลยเนี่ย
<laughs> นี่แล้วมีเรื่องจะเมาเพิ่มอีกนะ
อะไรจ้าเมียจ๋า
วันนี้ขากลับมาจากตลาดฉันประหยัดไปตั้งเก้าบาทแน่
โอ้โหเก้าบาท
เออ
ทำยังไงล่ะจ๊ะ
อ้าวก็ไปโบกรถเมล์รถเมล์ไม่เห็นรถเมล์ออกตัวไปก่อนฉันก็วิ่งวิ่งวิ่งตามกะว่ารถเมล์ต้องเห็นจอดให้ฉันขึ้นมันไม่จอดฉันวิ่งจากตลาดมาถึงเนี่ยไม่ได้ขึ้นรถประหยัดไปตั้งเก้าบาท
เออ โอ้ยแล้วมันจะประหยัดตรงไหนเนี่ยแค่เก้าบาทนี่เมียจ๋า
ฮะ
ทำไมเธอไม่วิ่งตามรถแท็กซี่ประหยัดกว่ารถเมล์ตั้งหลายบาท
เออ นั่นสิเขาหน้าวิ่งตามรถแท็กซี่ดีกว่าประหยัดกว่าตั้งเยอะถุย
โอ้ย
แท็กซี่มันวิ่งเร็ววิ่งไม่ทันจะบ้าเหรอฉันท้องอยู่เนี่ย
อ้าวเหรอ อ้าวนี่ท้องอยู่เหรอโอ้ยลืมไปเลยว่าเมียท้องเออเดี๋ยวนี่ท้องกับใครล่ะจ๊ะ
เออ นี่
ฮ่า
เดี๋ยวจะทำผัดมะเขือยาวให้กิน
อ้าวเหรอโอ้
อะไรเนี่ย
ใจหายแวบเลย
วู้
นึกว่าท้องกับมะเขือยาว
นี่แล้วก็เดี๋ยว ต้มกะหล่ำบ้า ไปเร็วเก็บของกลับบ้าน